นักศึกษาครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันต่อไปนะครับ นักศึกษาเห็นด้านหลังนะครับ มันเป็นภาพนะครับ เราจะมาเปลี่ยนรูปภาพทางหลังให้มันนะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ เราก็เอาเมาส์มาวางตรงในส่วนที่เป็นรูปภาพนะครับ แล้วหลังจากหลังจากนั้นนักศึกษาก็คลิกคำว่าเปลี่ยนรูปภาพนะครับ มันจะมีเมนูให้เลือกสองเมนูนะครับ เมนูที่หนึ่งก็คืออัปโหลด อัปโหลดหมายถึงนักศึกษาเลือกรูปภาพนะครับ รูปภาพที่มีอยู่ในเครื่องของนักศึกษาอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือการเลือกรูปภาพนะครับ หมายถึงยังไงครับ วันนี้ที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือจะไปที่เมนูเลือกรูปภาพนะครับ นักศึกษาคลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีเมนูให้นักศึกษาทั้งหมด ห้า เมนูนะครับ เมนูที่หนึ่งก็คือเป็นเมนูของแกลเลอรี่เนี่ยนะครับ ก็เป็นภาพแกลเลอรี่ทั้งหลายที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ของใน template นะครับ อันที่สองก็ตาม ยู อาร์ แอล ครับ นักศึกษาสามารถเอา ยู อาร์ แอล หรือเอาลิงก์มาวางไว้นะครับ กับการที่เราเก็บรูปภาพไว้นะครับ อันที่สามนะครับ ค้นหานะครับ ค้นหาตรงนี้ก็จะค้นหามาจาก Google นะครับ มาหามาจาก Google นะครับ อันต่อไปครับ อัลบั้มของคุณก็คืออัลบั้มที่นักศึกษาสร้างหรือเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ ที่มีอยู่ใน Google Drive นะครับ อันต่อไปครับ Google Drive Google Drive ก็คือค้นหาภาพจาก Drive ที่นักศึกษารวบรวมหรืออัปโหลดเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งใน Google Drive ก็จะมีแยกเป็น Drive ของฉัน แชร์ของฉัน Driver ที่แชร์แล้วก็ล่าสุดนะครับ ในอันนี้ผมจะมาใช้ที่เมนูค้นหานะครับ เราก็ลองพิมพ์ครับ เราอยากได้รูปอะไรครับ สมมุติผมอยากได้รูปทะเลนะครับ ผมก็พิมพ์คำว่าทะเลลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็กดที่รูปแว่นขยายนะครับ มันก็จะมีภาพปรากฏมา ภาพตรงนี้ก็จะดึงมาจาก Google นะครับ เมื่อได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ นักศึกษาก็ดูว่านักศึกษาต้องการภาพไหนมาใช้งานนะครับ เมื่อนักศึกษาต้องการภาพที่ใช้งานนักศึกษาก็คลิก สมมุติว่าผมชอบที่รูปนี้นะครับ ผมก็คลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็กดคำว่าเลือกนะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับ มันมาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ภาพที่นักศึกษาเลือกขึ้นมา มันมาปรากฏอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้านักศึกษาอยากจะปรับ ให้มันชัดเจนหรือให้มันเบาบางลง หรือให้สีมันอ่อนลงนักศึกษาก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคลิกหนึ่งครั้งมีเครื่องหมายขีดกลาง แสดงว่าภาพจะชัดขึ้น แต่ถ้าคลิกแล้วไม่มีขีดกลางภาพมันก็จะจางลงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของการเพิ่มรูปภาพให้กับด้านหัวของแบนเนอร์นะครับ นักศึกษาสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้